สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนเข้าเรียนออนไลน์นะครับ โดยแอป Classroom นะครับอันดับแรก กดไปที่แอปเลยนะครับ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เลือกบัญชีหรือเพิ่มบัญชีของเราเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะครับ นี่ก็จะคือรายชื่อวิชาของเรานะครับ ถ้าเราต้องการเข้าเรียนวิชาไหนเราก็กดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นวิชาโปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของชั้นเรียนนะครับ นี่ก็จะ เป็นรายชื่อเพื่อนร่วมชั้นของเรานะครับ ถ้าเราต้องการเข้าร่วมวิดีโอนะครับ กดไปที่รูปวิดีโอบนขวาเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ